ลักไก่ต่อยอดพลังงานแสงบุญ ถาม มีคนเคยบอกอย่าไปยกพลังงานบุญเราให้ใครเดี๋ยวมันจะหมด ตอบ เชื่อคือการเสก นั่นก็คิดใหม่ เชื่อใหม่ เปลี่ยนมุมมองใหม่ไปเลย ฉันไม่ได้ยกพลังงานไปให้ใคร แต่ฉันต่อยอดพลังงานของฉัน แสง บุญ บารมี ยิ่งให้ยิ่งได้ ดั่งภาษาจีนที่บอก เส่อเต๋อ เสอเต๋อ ดั่งแสงเทียนน้อย ยิ่งต่อเทียน แสงเทียนมันไม่เคยลดน้อยลงเลยนะ แสงจะมีทวีคูณ จาก 1 เป็น 2 4 6 8 16 32 เป็นนับแสนล้าน ขยาย ขยาย แผ่แสงทั่วล่า จากจุดที่ให้แสงครั้งแรก และอานิสงส์แห่งการให้นับหมื่นแสนล้าน ที่กระจายออกไปก็จะกลับคืนสู่ต้นตอแห่งการให้ในครั้งแรก นี้ไม่ได้เรียกว่าดีงามสุดๆ และจะเรียกว่าอะไร มันเป็นการลักไก่ ได้บุญ บารมี ได้พลังงานแห่งแสงมาแบบง่ายๆ แบบไม่ต้องลงแรงที่ต้องเพียรทำ แสงเป็นหมื่นเป็นล้านครั้งเลยนะ สวดมนต์สะสมบารมีหนึ่งครั้ง เราก็ได้แค่หนึ่งคน ถ้าเราแผ่พลังงานแสงไป แสงเทียนต่อไปนับหมื่นก็คืนมา หมื่นทีเดียว ดีกว่าไปนั่งสวดมนต์เป็นหมื่นครั้งอีกนะ แล้วนี่เราเป็นแสงแห่งสุริยา ให้ทิ้งให้ขว้าง ให้อย่างไรก็ไม่เคยหมด หรือลดน้อยลงได้เลย จริงบ่ นพ.อัศวะ 3 ตุลาคม 2566